เทคนิคที่จะช่วยให้เราเป็นคนที่แก้ปัญหาเก่ง ก่อนแก้ปัญหา ปรับสภาวะจิตใจของตัวเอง ให้อยู่ในระดับที่สงบมั่นคงและสบายใจสักนิดหนึ่ง ซึ่งแน่นอน เวลาที่เรามีปัญหาเนี่ยเราจะไม่สามารถสบายใจมากๆ สงบร่มเย็นมากๆได้ แต่อย่างน้อยมันต้องอยู่ในระดับหนึ่ง มีปัญหาในจิตใจมันหวั่นไหว อันนี้เป็นเรื่องปกติ เราไม่โลกสวยเนาะ เราอยู่กับความเป็นจริง ให้เราหาวิธีที่จะปรับสภาวะอารมณ์ของเรา ให้มันลดความวูบวาบลงสักนิดหนึ่ง อาจจะออกไปเดิน เอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่เป็นบรรยากาศสบายๆ การไปเดินบนพื้นหญ้า เห็นต้นไม้ เห็นท้องฟ้า หรือการหายใจเข้าออกช้าๆ อย่างสบายๆ เวลาที่เรา grounding หรือเวลาที่ทำให้สภาวะจิตใจของเราสงบลงมาระดับหนึ่งนะ ความสามารถในการแก้ปัญหาของเราจะสูงขึ้น เพราะเวลาที่จิตใจวุ่นวาย สมองที่จะเอาปัญหามาแยกแยะแบบเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยมันจะลดลง เพราะมันถูกสภาวะอารมณ์เนี่ยครอบงำ สภาวะอารมณ์ที่มีความปกติสักระดับหนึ่งเนี่ยความสามารถในการคิดในการใคร่ครวญในการแยกแยะเอาเหตุและผลมาใช้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่า และเนี่ยเป็นเทคนิคที่เราหลายคนมองข้าม ไปมองหาว่าจะหาวิธีแก้ปัญหายังไงให้มันเร็วๆ แต่กลับมองข้ามการดูแลอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง ซึ่งอันนี้เป็นจุดพลาดเลยนะ เพราะยิ่งไม่ดูแลอารมณ์ไม่ดูแลความรู้สึก แล้วไปหาวิธีการมาแก้ปัญหาเนี่ยเรามักจะเผลอใช้วิธีการแก้ปัญหาที่สร้างปัญหาใหม่ที่อาจจะใหญ่กว่าเดิมก็ได้ อารมณ์ที่สงบมั่นคงระดับหนึ่งเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหา แล้วก็ไม่ใช่การบังคับตัวเองนะว่าหยุดอารมณ์เสียเดี๋ยวนี้หยุดรู้สึกแย่เดี๋ยวนี้กลับมาอารมณ์ดีเดี๋ยวนี้ เราไม่ใช่วิธีการบังคับแบบนี้นะ เพราะอารมณ์ความรู้สึกมันอยู่นอกเหนือคำสั่งของเรา อันเนี้ยเราต้องรู้ด้วยสร้างเหตุปัจจัยออกไปหาธรรมชาติอยู่กับลมหายใจแบบสบายๆสักครู่หนึ่งเปลี่ยนโฟกัสไปทำสิ่งที่เราชอบสักแป๊บหนึ่งมันจะเกิดการปรับสภาพอารมณ์ความรู้สึกโดยอัตโนมัติเลยชอบทำกับข้าวไปทำกับข้าวแป๊บหนึ่งชอบเย็บปักถักร้อยไปทำการฝีมือเย็บปักถักร้อยที่ตัวเองชอบแป๊บหนึ่งชอบออกกำลังกายชอบเล่นกีฬาไปเล่นกีฬาแป๊บหนึ่งมันไม่ได้เสียเวลาการแก้ปัญหาไปเยอะหรอกแต่มันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาลองใช้วิธีง่ายๆแบบนี้ซึ่งหลายคนมองข้ามกลับมาดูแลอารมณ์ของตัวเองให้ดีแล้วค่อยเอาสภาวะอารมณ์ที่ดีแล้วสักนิดนึงนั่นน่ะมาแก้ปัญหาเราจะแก้ปัญหาได้ดีขึ้นกว่าเดิม